ตกลงตอนนี้ก็ยังเถียงกันเรื่องกรอบเวลาใช่ไหมมันมันน่าจะแนวทางมันน่าจะเป็นกี่วันยังไงฮะการอภิปรายรอบนี้
ผู้แทนเมืองสุรินทร์ครับ คือคืออย่างนี้คุณเสถียรครับแต่ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ
ครับ
ไอการอภิปรายเที่ยวนี้เนี่ยหนึ่งข้อที่หนึ่งนะถ้าผมเอาประสบการณ์มามาดูกันจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
เขาเขาพลาดตั้งแต่ไปยื่นคนเดียว
ครับ
แล้วก็ต้องการวันวันเวลาจำนวนมากผมคิดว่าไม่จำเป็นหรอกครับ ยี่สิบชั่วโมงตามที่ประธานพิสุทธิ์เขาไปตกลงกันไว้นี่
อ๋อ
ผมว่ามันก็เยอะแล้วคุณชกไอ้เข้าเป้าดิ
ครับ
มันคุณเสถียรนับดูท่านผู้ฟังนับดูยี่สิบชั่วโมงเนี่ยมันน้อยขนาดไหนนะครับ ถ้าเห็นคุณเห็นคุณ อ่าคุณอะไรอ่ะรัชนกไหมฮะ
ครับ
ที่ไปเรื่องประกันสังคมอ่ะเขาพูดห้านาทีเอง
อ๋อ
มันก็เป็นประเด็นมันก็มีข้อเท็จข้อจริงข้อที่จะต้องพิสูจน์ให้เห็นกันอยู่ ไอ้นี่เหมือนกันคุณจะเอาอะไรมากมายในเมื่อคุณ
อ่า
คุณอภิปรายนายกคนเดียว ผมมองว่าเป็นเจตนาที่จะยื้อเหมือนที่ คุณเสถียรวิเคราะห์ว่าการที่ใส่ชื่อคุณทักษิณนั่นแหละครับ เพราะว่าการใส่ชื่อท่านนายกทักษิณมันไม่จำเป็นต้องไปใส่ในญัตติหรอกครับ
ครับ
คุณคุณมาอภิปรายในสภาก็ไม่ได้ต่างกันเลย แล้วก็ไม่ได้เป็นผลบวกผลลบอะไรเลย กลับทำให้สังคมก็มองเห็นไหมฮะกองเชียร์หลายคนที่เป็นนักวิพากษ์วิจารณ์ทั้งหลายมาบอกว่าวันนี้ คุณต้องเอาขวดนมออกจากปากได้แล้ว เห็นไหม
อ่าเพราะฉะนั้นกรอบเวลาก็ทางเพื่อไทยยืนว่าจะมียี่สิบชั่วโมงให้ยี่สิบชั่วโมง
ครับ
อ่าซึ่ง ในที่ประชุมวิปเนี่ยก็ต้องโหวตกันไหมฮะหรือยังไงฮะ
คือในที่ประชุมวิปโหวตกันหรือไม่ ถ้าเกิดว่าตกลงกันไม่ได้ก็ต้องใช้การโหวต
ครับ
นะครับวิปสามฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้าน แล้วก็ฝ่ายคณะรัฐมนตรีตัวแทนคณะรัฐมนตรีก็ต้องโหวตกัน
ครับครับ
แต่โดยปกติที่ผ่านมามันไม่เคยโหวตนะครับ
อ่าตกลงกันได้
เมื่อก่อนผมก็เมื่อก่อนผมก็เป็นตัวแทนของวิปรัฐบาลอยู่แต่ตอนหลังเนี่ย พอท่านวิสุทธิ์มา มาเป็นประธานวิปผมก็เลยท่านไปทำหน้าที่แทนผม
อ่า
ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้น ถ้าเพื่อไทยกับคอรมอเห็นว่ายี่สิบก็น่าจะเป็นยี่สิบ
ผมว่าน่าจะไม่เกินนี้แหละครับเพราะว่า ผมถามเพื่อนผู้แทนในพรรค ซึ่งพรุ่งนี้พรรคเพื่อไทยจะประชุมกัน
ครับ
ค่ะ
แล้วก็จะกำหนดท่าทีเรื่องของเวลาอภิปราย
ครับ
นะครับที่ประชุมพรรคเพื่อไทยในวันพรุ่งนี้ก็ดูแล้วก็ยี่สิบชั่วโมงอ่ะยี่สิบชั่วโมงเยอะแล้วครับเยอะเยอะเชื่อผมนะครับ
อ่า
อืม
ในทางการเมืองมันต่างกันไหมยี่สิบชั่วโมงกับสามสิบชั่วโมงความเสียหายมากมากขึ้นถูกไหมฮะ
นั่ง มัน <coughs> มันไปเสียเวลาเฉยๆเอายี่สิบชั่วโมงคุณยืนตำหนิคุณยืนติเตียน คุณยืนพูดว่ากล่าวอยู่คนคนเดียวเนี่ยมัน คุณคัดขุนพลมาเลย
อืม
อ่า
คนคนละสามสิบนาทีหรือคนละสี่ห้านาทีปกติการอภิปรายเนี่ยเดี๋ยวนี้สิบนาทีเนี่ยมันเหนื่อยแล้วครับ
ครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งแล้วอีกอย่างหนึ่งคุณแพทองธารเนี่ยซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีทุกวันเนี่ยเธอก็ยังไม่ได้ทำงานอะไรที่ที่นอกกรอบไปทำให้เห็นว่าน่าจะต้องมาอภิปรายส่วนใหญ่นี่จะอภิปรายเรื่องคนอื่น
ครับ
อภิปรายนโยบายจากที่ผ่านมาแล้วก็อภิปรายที่คุณเจตนาต้องการที่จะอภิปราย ท่านอดีตนายกท่านนายกรัฐมนตรีคนที่ยี่สิบสาม ผมผมดูเจตนาก็มีเท่านั้นเองครับ
อ่า ฉะนั้น
ส่วนเรื่องเศรษฐกิจนี่เรื่องเศรษฐกิจนี่วันนี้ทุกคนรู้ว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ย
อ่า
มันมีปัญหา
อ่า
มันมีปัญหาจริงๆ
อ่าทีนี้เขาก็บอกว่าท่านนายกคนเดียวก็จริงแต่ว่าท่านคุมทุกกระทรวงอ่ะ มันก็มีสิทธิ์จะอภิปรายได้หมดเลยนะเพราะอยู่ใต้การกำกับของท่านหมด
เมื่อคุณอ้างเหล่านี้วันที่คุณเขียนมาทำไมคุณไม่เขียนมาให้ชัดอ่ะ
อ่า
คุณก็เขียนไปเลยรัฐมนตรีกลาโหมรัฐมนตรีแรงงาน รัฐมนตรีพาณิชย์รัฐมนตรี อะไรอะเกษตรก็เขียนมาเลย แล้วให้ให้ให้ดี ก็เอาเอกสารเนี่ยไปยื่นกับปปชด้วย
ครับ
ค่ะ
ในการอภิปรายอ่ะ ไปอ้างอย่างนั้นใครก็อ้างได้แล้วถามว่าแล้วคุณมีเจตนาจริงๆอ่ะคืออะไร
อ่าแล้วทางคุณครูมานี่คิดว่าเจตนาจริงๆคืออะไร
ผมผมไม่เข้าใจเขาเนี่ยผมก็อยากดูวันอภิปรายไง ว่าเขามีเจตนาอะไรทำไมถึงไม่
อ่า
อภิปรายรัฐมนตรีที่คุณอยากอภิปราย
ครับ
และอภิปรายนายกทำไมคุณไม่ไปยื่นเรื่องกับปปชว่าเขาทุจริตหรือไม่หรือไม่มีทุจริตคอร์รัปชันแต่ก็อภิปรายตำหนิติเตียนอภิปรายวาทกรรมที่นายกไปพูดซึ่งวันนั้นวันที่เขาเป็นแคนดิเดตอ่ะ เขาไปพูดเพื่อเจตนาที่จะดูแล ประเทศพรรคเพื่อไทยมีความตั้งใจจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจ เพราะว่าพรรคเพื่อไทยทุกคนรู้ว่า เรื่องของการแก้ปัญหาเศรษฐกิจไม่มีใครที่เก่งไปกว่าพรรคเพื่อไทยแต่เมื่อมาถึงวันนี้วิกฤตของประเทศ เศรษฐกิจของประเทศ มันเศรษฐกิจโลกมันอยู่ในภาวะอย่างนี้
อ่า
อืม
ผมก็เห็นเธอตั้งใจทำงานดีอ่ะคณะรัฐมนตรีก็ตั้งใจทำงานดี
อ่า ถ้า ถ้าถ้าตามญัตติเลยก็คือเขาก็จะกระทบถึงสทรอ่ะ
ครับ
คงจะวุ่นวายน่าดูไหมอันนี้คุณครูมานี่เป็นหนึ่งในทีมเป็นทีมองครักษ์ด้วยไหมถามตรงๆนะ
ไม่ไม่ไม่ ผมไม่ได้อยู่ในทีมองครักษ์ผมไม่เคยเป็นองครักษ์มาสักสมัยเลยคุณเสถียรสาบานกันตรงไหนก็ได้
อ๋อ ครับ
แต่ ผมจะลุกขึ้นประท้วงบ่อยเพราะว่าคนอภิปรายอ่ะ อภิปรายเลยธง
ครับ
แล้วก็อภิปรายไปใส่ร้ายเขาไปอภิปรายในข้อ ข้อไม่จริง ผมยังเสียใจเลยนะครับมีอดีตนักการเมืองบางคนที่ออกไปว่าลุกขึ้นประท้วงทีหนึ่งครั้งละหมื่น โอ้โหมันทำลายสถาบันตัวเองทั้งๆที่บางคนเคยเป็นผู้แทนมา
ครับ
บรรยากาศอย่างนี้ไปสาบานกันที่ไหนก็ได้ไม่เคยมีครับ
อ๋อมันมีคนกล่าวหาว่าเพื่อไทยเนี่ยลุกอภิปรายทีนึงก็ไปรับเงินไปเติมเงินน่ะอภิปรายเพื่อเติมเงินอ่า
แต่อยากให้ อ่า เนี่ยมีมีมีอดีตผู้แทนคนหนึ่งไปพูดถึงเติมเงินทั้งทั้งที่เคยเป็นผู้แทน
ครับ
นี่เขาเรียกทำลายสถาบันของตัวเองเขาเรียกว่าไปยืนอยู่ข้างนอกแล้วก็ยืนด่ากลับมาในบ้าน
อ่ามันมันเป็นไปได้ไหมล่ะ ไม่มีเหรอ
ไม่เคยมีไม่เคยมีคุณเสถียรครับ ผมยืนยันกับคุณเสถียรเลยไม่เคยมี
อ๋อ ครับ
ไม่เคยมีคือพวกเหล่านี้ก็ดูเวลาตัวเองประท้วงลุกขึ้นประท้วงให้พรรคพวกตัวเอง ก็ มาพูดว่าเป็นเรื่องหลักวิชาการแต่พอคนอื่นประท้วงก็หาว่าเติมเงิน
อืม
มันน่ามันน่าน่าเสียดายกับพูดเหล่านี้ไม่ไม่น่าไม่น่าจะพูดออกมาถ้าเป็นปุถุชนโดยทั่วไปเนี่ยผมไม่ตำหนิกันหรอกครับ
ครับเพราะฉะนั้นในมุมเพื่อไทยเนี่ยคำคำเรียกคุณทักษิณคำไหนที่ดูจะเปราะบางที่สุดนะเช่นชายคนนั้นพ่อนายกหรือสทร
ก็ก็แล้วแต่เขาว่ามาแหละครับ
อ่า
ผมผมไม่ไม่อยากที่จะไป ไปสมมติฐานมาแล้วอันไหนที่มันเลยธง
ครับ
มันไม่เหมาะมันไม่ควรเราก็จะ ลุกขึ้นที่ประท้วงเนี่ยเราไม่ได้เราอ่าอ่าถ้าดูกันดีๆอาจจะประท้วงให้กับผู้ที่อภิปรายแต่ข้อเท็จจริงเนี่ยเราต้องการอธิบายความ
ครับ
อืม
ให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเขาได้ทราบ
อ่า
คือวันนี้เราก็ต้องยอมรับผมยอมรับคุณเสถียรตั้งแต่ผมไปออกรายการ
ครับ
ครับ
เพราะท่านนายกทักษิณคือผู้นำทางจิตวิญญาณแต่คุณเสถียรและพี่ผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านครับไม่มีพรรคไหนหรอกครับวันนี้ที่ไม่มีผู้นำทางจิตวิญญาณ
อ่า
คุณค้นดูจริงๆนะ ผมยกตัวอย่างว่าเมื่อคุณธนาธรเนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าผมพูดตลอดว่าคุณธนาธรก็คือผู้นำทางจิตวิญญาณ
ชัด ครับ
คุณช่อก็เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ แล้วก็อีกหลายคนในพรรคอื่นๆผมไม่อยากไปกล่าวเอ่ยนามเขา แต่บังเอิญว่าพอคุณจะมาอภิปรายพรรคเพื่อไทยคุณก็ยกตัวอย่างแต่ท่านนายกทักษิณขึ้นมาคนเดียว คุณเห็นเวลาเทศกาลหาเสียงไหมครับ
อ่า ครับ
คนที่ไม่มีคุณสมบัติ ที่จะเป็นนักการเมืองก็ไปปราศัยช่วยหาเสียงนักการเมืองท้องถิ่นเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมด ไอ้นั้นมันแปลว่าอะไรล่ะครับ
อ่าเพราะฉะนั้นคุณทักษิณเนี่ยนะผู้นำทางจิตวิญญาณถ้ามีการอภิปรายแตะปั๊บเนี่ยมันก็จะร้อนนะมันก็จะอ่อนไหว
เราจะดูว่าผมเหมือนผมเองนี่ผมจะดูว่าประเด็นไหน
ครับ
ผมก็จะดูว่าประเด็นไหน แต่ถ้าเป็นประเด็นที่ว่าเขาออกมาช่วยบ้านช่วยเมือง เสนอแนวคิดให้กับรัฐบาลผมถือว่าไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่เสียหายอะไรครับ
อ่า
อืม
ก็จะมีคนพร้อมปกป้องท่านน่ะในฐานะผู้นำจิตวิญญาณของพรรค
ออกมาชี้แจงว่าเออมันจะเสียหายตรงไหนอ่ะท่านมาชี้นำนะครับเมื่อรัฐบาลเอาตามก็เอารัฐบาลไม่เอาก็
ครับ
ก็แล้วแต่รัฐบาลน่ะเขาก็มีสิทธิ์ที่จะมาออกมา วิจารณ์ออกมามีสิทธิ์ออกมาวิเคราะห์ได้ผมเองก็มีสิทธิ์วิเคราะห์
ครับ
ทุกคนก็มีสิทธิ์วิเคราะห์หมด
ครับแต่ในญัตติมันคือชักใยชี้นำสั่งการ
ก็ต้องเอาประเด็นสั่งการนะครับให้มันชัดเจนให้มันเหมาะ กับเขาเรียกว่าเอาข้อเท็จจริงออกมาให้ได้
ครับ
ผมคืออย่างนี้คุณเสถียรอย่าเพิ่งตัดรายการนะครับ
ครับ
ครับ
คุณเสถียรสังเกตเห็นไหมว่าประเทศไทยนี่เรามีนายกรัฐมนตรีอดีตนายกรัฐมนตรีเต็มไปหมดทั้งบ้านทั้งเมืองในวันนี้
ครับ
อยู่ในถามว่าทำไมเขาไม่เชิญบุคคลเหล่านั้นไปทอล์กโชว์ล่ะครับไปแสดงวิชั่นล่ะครับทำไมก็ต้องเชิญท่านนายกทักษิณล่ะครับ
อ่า เออ
ไปออกรายการต่างๆนั่นเพราะว่าสื่อให้ความเชื่อมั่น คือยอมรับว่าเรื่องเศรษฐกิจเรื่องวิชั่นมันเศรษฐกิจเนี่ย ท่านนายกทักษิณมีความพร้อมมีประสบการณ์ เขาก็ไปออกรายการ
ครับ
แล้วก่อนออกรายการแต่ละครั้งเนี่ยผมเชื่อแน่ว่าผู้จัดก็มีรายได้เยอะเพราะทุกคนต้องซื้อตั๋วซื้อบัตรกันไป แล้วถามว่าทำไมกับคนอื่นเขาไม่เชิญล่ะครับ
อ่า
นั่นหมายความเขายอมรับครับเขายอมรับ
ครับครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นมองเห็นความวุ่นวายไหมในการอภิปรายรอบนี้
ผมไม่มองแต่ผมยังมองไม่เห็นความวุ่นวายเลยครับ
ครับ
ผมยังมองไม่เห็นจริงๆว่ามันจะเกิดความวุ่นวายขึ้น
อ่า
ก็ว่ากันไปตามเกมครับว่ากันไป
ความพร้อมของนายกบ้างครับ
ว่าคุณจะอภิปรายเรื่องอะไร
คุณครูมานิตครับ ความพร้อมของนายกรัฐมนตรีเตรียมตัวยังไงบ้างตอนนี้ครับ
เขาก็ตอนนี้เตรียมตัวผมคิดว่าวันนี้เตรียมตัวอย่างอย่างอย่างเต็มที่อยู่ครับ
ครับ
แต่แต่จะได้ถึงขนาดไหนนี่ผมไม่รู้แล้ววันนี้เราก็ยังไม่รู้ว่าฝ่ายค้านเนี่ย เขาจะอภิปรายอะไรผมคิดว่าไม่เลยนอกกรอบหรอกครับอุยกู
ครับ
อะไรกับตรงนี้แหละครับปัญหาชายแดน
ครับ
ปัญหาประกันสังคม ที่เกิดเรื่องอยู่ไอ้เรื่องตึกเรื่องอะไรอ่ะ
ครับ
ผมคิดว่ามันอยู่ประเด็นนี้เพราะยังไม่เห็นเรื่องทุจริต
ครับ
ครับ
ยังไม่เห็นเรื่องคอร์รัปชันครับ
ครับ
หรือเงินดิจิตอลวอลเล็ตไม่ตรงปก
ครับ
ก็เรื่องเหล่านี้ก็อภิปรายกันมามาในสภาทุกครั้ง เมื่ออาทิตย์ที่แล้วคุณสิริกัญญาก็ถามกระทู้สด
ครับ
รัฐมนตรีจุลพันธ์ก็มาตอบ ก็ผมว่าวนเวียนในตรงนี้เพียงแต่ว่ามาสร้างวาทกรรมกันมาสดับรับ เขาเรียกเรียบเรียงเรื่องราว
ครับ
ในการอภิปรายมากกว่าผมผมยังมองไม่เห็น เรื่องปัญหา เชิงลึกเลยครับเพราะว่าผมก็อยู่
อ่าไม่ อ่าไม่เห็นหมัดน็อกนะไม่เห็นหมัดน็อก
สังเกตมัน
บิ๊ก
ยังไม่เห็นครับยังไม่เห็นเลย
ครับ กำลังจะบอกว่าบิ๊กบิ๊กป้อมออภิปรายด้วยนะครับครูมานิตครับรอบนี้
ผมภาวนาอย่าให้ท่านอภิปรายเลยครับ
อ้าว
ครับ
ทำไมฮะ
ไม่ได้กลัวนะครับผมไม่ได้กลัวผมเป็นห่วงท่าน
ครับ
คือ คนที่ยุท่านน่ะ ก็ดูจากบิ๊กป้อมในอดีตเมื่อยี่สิบปีกับบิ๊กป้อมวันนี้แหละครับ
ครับ
บิ๊กป้อมในอดีตยี่สิบปีเนี่ยคือผู้ยิ่งใหญ่
ครับ
ตั้งแต่เป็นรัฐมนตรีกลาโหมมาเป็นรองนายกมาเป็นผู้จัดการรัฐบาล แล้วมาวันนี้ จริงๆแล้วท่านก็อยู่ของท่านดีๆ ให้ท่านลงสวยๆเถอะ ให้ท่านลงได้อย่างมีความสุขเถอะ
อ๋อ
นะครับไม่ได้กลัวเลยไม่ได้กลัวไม่ได้กลัวอะไรพี่ป้อมเลย
คือการให้ท่าน อภิปรายครูมานิตมองว่าเป็นการดึงให้ท่านขึ้นมาอีกรอบเหรอ
คือไปยุท่านน่ะ
เออ
เหมือนที่คนไปยุท่านว่าท่านมีโอกาสเป็นนายกมีโอกาสเป็นนายกอ่ะอันนี้ผมไม่ได้ละลาบละล้วงนะ
อ่า ครับ
ฮะ
กระแสข่าวมันมาอย่างนั้นจริงๆได้ครับพี่ดีครับนายสบายครับท่านครับผมจัดไว้ให้ทุกอย่างแล้ว
อ่า
รอแต่เท่านายใส่เสื้อ
อ้าว